นอกจากจะแกะกล่อง c186 แบบ 2 ใบพัดลำนี้แล้วเนี่ย วันนี้ผมจะสรุปทั้ง 3 รุ่นของ RC Era ซึ่งเป็นของเล่นชั้นดี hobby ชั้นเลว ว่ามันเหมาะกับใครยังไงบ้าง มีข้อดีข้อเสียยังไง ก็เชิญรับชมได้ นี่คือ c186 หรือว่า bo-105 RC helicopter ลำที่ 3 แล้วนะ ที่ซื้อมานะ ไอ้ลำก่อนหน้านี้เนี่ย ทั้งสองลำเลยเป็นแบบ4 blade ซึ่ง ลำแรก อยู่ดีๆก็ หมดแรงนะ ค่อยๆบินลดระดับลงเรื่อยๆ แล้วก็หายเข้าไปในป่าเฮวหลังจากบินไปได้ 40 flight ส่วนลำที่ 2 ที่เป็นแบบ 4 ใบพัดเนี่ย มีdefect ก็คือ แบตเตอรี่เนี่ย เสีย ตั้งแต่แรกเลยนะ ดึงออกจากไอ้ตัวเนี้ยตัว body เนี่ยไม่ได้คือล็อกอยู่ข้างใน แล้วหลังจากนั้นพอบินไปได้ประมาณ 3-4 flight เนี่ยแบตเตอรี่ก็เสียเลย มีปัญหาเรื่องวงจรจากการผลิตนะก็เลยซื้อแบตเตอรี่แบบเนี้ย มา 4 ก้อนนะ แล้วก็บิน ปรากฏว่าบินไปได้ 4 flight มอเตอร์พัง นะ แรงเนี่ยค่อยๆ อ่อนลงเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากนั้นก็ส่งไปเพื่อเปลี่ยนมอเตอร์ พอเปลี่ยนมอเตอร์ปุ๊บบินไปได้อีกประมาณ 4 flight มอเตอร์พังอีกทั้งที่ไม่ได้บินต่อเนื่องนะ คือบินแล้วก็พัก ก็เลยตัดสินใจ เปลี่ยนเป็นแบบ 2 ใบพัดนะซึ่ง รุ่นนี้คือรุ่น 2 ใบพัด และคาดว่านะคาดว่ามันจะเป็นเหมือนลำนี้ เนี่ย Sentry c127 นะโดยดูจากรูปจากคลิปแล้วเนี่ยใบพัดมันจะไม่เหมือนตัวนี้ มันน่าจะเหมือนลำนี้ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็หมายความว่าจะบินได้หลายสิบ flight โดยที่มอเตอร์ยังไม่พัง เพราะว่าลำนี้เนี่ยเกือบ100 flight ละแล้วบินทีเนี่ยเต็ม max 14 นาที นะไม่ใช่เล่น ๆ แต่ตัวนี้มีdefect จากการผลิต ก็คือมันจะตัดกลางอากาศได้ตลอดเวลา ซึ่งตอนเนี้ยหาสาเหตุเจอแล้ว มันเกิดจากการผลิตที่ไอตัวขอบเนี่ย มันชิดกับตัว arm servo มากเกินไป สังเกตดูนะ ตัว arm servo เวลายกปุ๊บเนี่ยมันไปชน พอชนปุ๊บบางจังหวะมันไปล็อกทำให้กระแสเนี่ยมันโหลดมากกว่าปกติ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็ตัดการทำงาน ผมก็แก้โดยการคว้านไอ้ตรงนี้ออกนะ โอเคมาดูว่าแกะกล่องแล้วจะเป็นยังไงนะ เริ่มจากตัวลำก่อนเลย นี่อะไรมันติดตรงนี้วะ ไม่รู้เป็นคราบหรือเป็นกาวอะไรนะ หรือทำสีมาไม่ดีเป็นรอยตรงนี้เนี่ยเป็นรอยอยู่ตรงนี้ นะแต่ก็ช่างมัน เดี๋ยวหาอะไรแต้มๆได้คือพยายามจะมองข้าม defect ที่มันแก้ปัญหาได้ นะแต่อันไหนที่เป็นเรื่องใหญ่ มันก็ต้องพยายาม เคลมหรือว่าอะไรให้ได้แค่นั้นเอง เป๊ะเลยนะ เป็นรุ่นเดียวกัน ลองดูการตั้ง โอเคไม่งอกแงกไม่งอนแง่นคลอนแคลน ถ้ากดทีนึงต้องขึ้นโอเคขึ้น3ขีด ต้องเปิดรีโมทก่อน พอเปิดรีโมทเสร็จแล้วค่อยเปิดที่ตัวลำนะ ไอ้ที่เห็นในคลิป ขายทั่วๆไปเนี่ย ส่วนใหญ่จะเปิดตัวลำก่อนแล้วก็เปิดรีโมทซึ่งมันผิดหลักการอย่างยิ่ง เสร็จแล้วตัวนี้ใช้วิธีโยกขึ้นแล้วก็โยกลงเพื่อ binding แล้วไฟมันจะหยุดกระพริบ เสียงรีโมทค่อนข้างดัง โอเค เมื่อกี้สังเกตเห็นว่าตอนขึ้นบินเนี่ยจะได้ยินเสียง ไอ้ใบพัดหาง คือใบพัดหางเนี่ยมันหมุนก่อนนะ หมุนก่อนหลายวินาทีพอสมควรแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้เบสหลักมันถึงหมุนตาม ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็น่ากังวลนิดนึงนะไม่รู้ว่ามันเป็นปกติหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ลำที่เป็น4ใบพัดก่อนหน้าเนี่ย ในช่วงที่มอเตอร์หลักมันใกล้จะเสียมันจะเกิดอาการอย่างนี้ ก็คือ ไอ้ใบพัดหางเนี่ยหมุนก่อน แล้วก็ main blade ค่อยหมุนทีหลังซึ่งจริงๆมันควรจะใกล้เคียงกันหรือพร้อมกันนะ เดี๋ยวลองกดปุ่ม landing โอเค ปุ่ม landing คือปุ่มนี้ กดแล้วก็ทำงานปกติ ผมจะลองกดปุ่มด้านขวามือนะปุ่มขวามือข้างบนเนี่ยซึ่งมันบอกว่ามันเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมด1 2แต่ผมอยากรู้ว่าถ้ากดปุ๊บมันจะเปลี่ยน speed ได้ไหม เดี๋ยวลองดู มันเปลี่ยน speed ได้ด้วย เนี่ยดูความเร็วนะความเร็วในการหมุนหาง แสดงว่าปุ่มขวามือสุดเนี่ยใช้เปลี่ยนได้ทั้ง speed และก็โหมดคือในคู่มือมันเมื่อกี้อ่านคร่าวๆมันไม่ได้บอกว่าเปลี่ยน speed นะมันบอกว่าเปลี่ยนแค่โหมด1โหมด2แต่ตอนนี้มันเปลี่ยน speed ได้เพราะฉะนั้นต่อไปผมใช้รีโมทอันนี้อันเดียวจบ นะเยี่ยมยอด เพราะว่าไอ้รีโมทอีกอันนึงที่เป็นสำหรับรุ่น4 blade เนี่ยมันไม่สวย นี่ผมจะกดปุ่มทีนึงจะได้ยินเสียงตึ๊ด เนี่ยตึ๊ดหนึ่งทีเนี่ย คือความเร็วช้าสุด เนี่ยนะเนี่ยความเร็วช้าสุด แล้วลองดูตึ๊ด2ทีเป็นยังไง หมายถึงกดทีเดียวนะแต่ว่าเสียงตึ๊ดมันจะ2ครั้งลองดู นี่ตึ๊ดตึ๊ดนะ ตึ๊ดตึ๊ดความเร็วในการหมุนหาง ไวขึ้นเนี่ยเห็นไหม ไวขึ้นชัดเจน นะทีนี้ตึ๊ด3ที กดทีเดียวนะแต่เสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด3ทีเนี่ยมันจะเร็วสุดงอกแงกงอกแงกอย่างเงี้ยซึ่งมันถ้าจะมันมากเท่าที่ดูนะ หมุนเร็วประมาณนี้เลย เยี่ยมเลยนี่คือในฝันที่ผมต้องการ นะ มันต้องอย่างนี้ถึงจะมัน
ตอนนี้อีกมือหนึ่งถือรีโมทแล้วก็อีกมือหนึ่งถือกล้อง ถ่ายฮอไปพร้อมกัน ซึ่งถ้าฮอมันไม่นิ่งจริงเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย ที่สำคัญมันจะต้องเป็น4 Channel ที่แรงไม่มาก ถ้าแรงเยอะอันตรายมาก เบรดฟันเข้าหน้านี่นะโอ้โหรับรองเย็บหลายเข็มแน่นอนเลย ก็นี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยของฮอ4 Channel ขนาดเล็กแบบนี้เล่น indoor ได้แบบสบายใจ
ผมจะ auto landing เดี๋ยวลองใช้รีโมทอันนี้ มาเชื่อมโยงกับลำนี้ว่าได้ไหม เริ่มจากเปิดรีโมทปึ้ง เสร็จปุ๊บ ไอ้ลำนี้ swash plate หักอยู่นะบินไม่ได้แต่แค่ต้องการจะเชื่อมให้ดู ว่ามันใช้ได้ไหม อันนี้ต้องส่งไปซ่อม โอเค วิธีเชื่อมก็คือ โยกขึ้นโยกลง ผมดูแล้วเนี่ยถ้าจะเชื่อมได้นะดูจากท่าทางแล้วเนี่ย โอเค ลองมาดูรีโมท ทั้งสองอัน อันซ้ายมือเนี่ยมาพร้อมกับตัว c186 4 ใบพัด แล้วก็ c127 Sentry spy drone ส่วนอันขวามือมาพร้อมกับ c186 แบบ 2 ใบพัด ดีไซน์ต่างกันสิ้นเชิง นะ แล้วก็ ความรู้สึกเวลาสัมผัสเนี่ยไอตัวซ้ายมือเนี่ยจะกระชับกว่ามาก เพราะว่าด้านหลังเนี่ยมันมีการเซาะร่องลงไป เนี่ยทำให้เวลาเราจับเนี่ย นิ้วเราจะลงไปข้างล่างได้ทำให้นิ้วโป้งหรือว่าอะไรก็ตามที่จับสติ๊กอยู่เนี่ยมันใกล้ นะเวลาควบคุมมันจะง่ายกว่าสำหรับคนที่นิ้วสั้น แต่ไอ้ขวามือเนี่ยมันจะอ้วน นะการเซาะร่องลงไปเนี่ยน้อยด้วย เพราะฉะนั้นเวลาจับปุ๊บเนี่ยมันจะ
ใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็มีผลทำให้ เนี่ยเวลาโยก stick อะไรพวกเนี้ยนิ้วอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่สำหรับคนนิ้วสั้นนะ ปุ่มก็ต่างกันนะไอ้ปุ่มด้านซ้ายมือเนี่ย ปรับ speed อยู่ตรงนี้ 1 2 3เนี่ย จะใช้วิธีเลื่อนเอานะแต่ว่าไอ้รีโมทตัวขวามือเนี่ย ที่มากับ C186 2ใบพัดเนี่ยปรับ speed กดตรงนี้นะกดทีนึงจะดังตึ๊ดกดอีกทีดังตึ๊ดตึ๊ดอีกทีดังตึ๊ด3ที เป็นการบอกว่าความเร็ว 1 2 3นะซึ่งตรงนี้ในคู่มือไม่มีบอกเฮงซวยที่สุดเลย เรื่องสำคัญอย่างนี้ไม่ใส่ในคู่มือได้ยังไง และที่สำคัญปุ่ม landing กับ take off จะอยู่ตรงกันข้ามกัน ไอ้ตัวนี้ปุ่ม take off กับ landing เนี่ยกดตัวนี้ นะแต่ตัวนี้ จะอยู่ด้านซ้าย นะ และขณะเดียวกันเป็นปุ่มฉุกเฉินด้วย ซึ่ง เวลาจะดับเครื่องฉุกเฉินเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ยกด take off หรือ landing เนี่ยปุ่มเดียวกันเนี่ยค้างไว้ 3 วินาทีมันจะตัดมอเตอร์ แล้วก็ตกลงมาเลย อันนี้มีบอกในคู่มือของ C186 แบบ 2 ใบพัด แต่ ไอ้รุ่นนี้ดันไม่มีบอกในคู่มือนะ อันนี้ก็ต้องกดตรงนี้เหมือนกันเนี่ย take off หรือ landing เนี่ยกดค้างไว้ 3 วินาที นะเรื่องสำคัญอย่างนี้ไม่มีบอก นี่คือความเฮงซวยอีกอย่างที่เจอนะ แล้วก็ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือเสียง เสียงด้านซ้ายจะเบากว่าด้านขวา อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ฟัง เนี่ยคนละเรื่อง เพราะฉะนั้นถ้า ไม่ต้องการดูที่ตัวรีโมทขณะที่บินเนี่ย ต้องการแค่ฟังเสียงอย่างเดียวว่ากดถูกกดผิดหรือเปล่าเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยจะเหมาะกว่า นะ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยกระชับคือต้องแลกกัน สรุปแล้วคือว่า ใช้ได้ทั้งสองตัวนะ เอาไว้อันนึงไว้เล่นในบ้าน อันนึงเอาไว้พก ไปนอกบ้านอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือมันสามารถดึงตรงนี้ออกมาได้ ทั้งสองรุ่นเลย เนี่ย ตัวที่เป็น stick ดึงถอดออกมาเพื่อ เอาไปใส่สลับกัน ซึ่งอันเนี้ยดั้งเดิมของมันเนี่ยจะเป็นพลาสติก แต่ตัว RC Era เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆอลูมิเนียม แล้วก็มีการเจียให้คม เพื่อให้เกาะกับนิ้วเรานะผมก็เลยเอาอันเนี้ย ของ RC Era อีกเครื่องหนึ่งเนี่ยมาใส่ ไอ้ตัวนี้เพื่อให้มันกระชับนิ้วมากขึ้น แล้วก็ทั้ง2รุ่นเนี่ยใช้แบตเตอรี่แบบ 4 ก้อน นะ ซึ่งแนะนำให้ใช้ถ่านชาร์จ อีกอย่างหนึ่งนะ เรื่องสำคัญมากก็คือว่าเมื่อแบตมันใกล้จะหมดเนี่ยมันจะมีเสียงเตือนหลังจากเราเปิดสวิตช์
เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่เสียงตึ๊ดเดียวสักพักมันจะมีเสียงตึ๊ดอีกทีหนึ่งซึ่งมันจะเตือน2ครั้ง เท่าที่สังเกตเนี่ยมันห่างกันประมาณ1วัน นะถ้ามันเตือนครั้งที่2แล้วเนี่ย โอกาสที่จะเสียการควบคุมสูงมาก เพราะฉะนั้นให้ระวังนะเตือนครั้งเดียวเนี่ยควรจะ เอาลงมาแล้วก็หรือไม่ก็บินให้หมดไฟในไฟนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเปลี่ยนแบตเตอรี่รีโมท แล้วค่อยเล่นใหม่ สรุปแล้วก็คือว่า รีโมทเนี่ยใช้ด้วยกันได้ สามารถเชื่อมโยงได้ ทั้งรุ่น c186 แบบ2ใบพัด c186 แบบ4ใบพัดแล้วก็ Sentry spy drone หรือว่า c127 โดยการเปิดรีโมทเสร็จปุ๊บเปิดที่ตัวลำ แล้วก็รอให้ไฟมันกระพริบแล้วก็กดดึงขึ้น ดึงลงนี้ นี่ได้ใช้รีโมทอันนี้บิน นะความรู้สึก stick ดีกว่า ขอดมก่อน กลิ่นมอเตอร์แทบไม่มีนะเป็นสัญญาณที่ดีนะถ้ากลิ่นมอเตอร์หึงเลยเนี่ยอันตราย มันขึ้นเลยเนี่ยมันพุ่งขึ้นเลย มันล็อก เหมือนกับว่าดันไปสุด ตกเรียบร้อย เอาอีกที คันเร่งค้างแล้วก็พุ่งขึ้นเลย นะ ครั้งที่3ขึ้นเลย มี3ครั้งติดกันละเอาให้เห็นกันจะๆ ครั้งที่4ก็ขึ้นจากพื้น เนี่ยมันจะฮอปนิดนึงแล้วมันพุ่งขึ้นไปด้านบนสุด เอาให้รู้ไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ขอถอนหายใจอีกรอบหนึ่งนะ c186 รุ่น2ใบพัดหลังจากบินไป20 ไฟเนี่ยก็เจอ defect ใน flight ที่
14 อาการของมันเนี่ยรุนแรงน่ากลัวมากเมื่อเทียบกับ defect ของรุ่น4ใบพัดที่ มีปัญหาเรื่องมอเตอร์ หรือว่ามีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสียตั้งแต่การผลิต แต่ไอ้ c186 แบบ 2 ใบพัดเนี่ยอาการก็คือเมื่อใบพัดหมุนแล้วก็ hover ได้สักพักหนึ่งไม่กี่วินาทีเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นฟ้าด้วยความเร็วสูงสุดเลย เหมือนกับว่าคันเร่งเนี่ยถูกโยกไว้จนสุด แล้วทำอะไรก็ไม่ได้ นะ โยกคันเร่งลงมามันก็ไม่หยุด จะต้องกดปุ่มฉุกเฉินค้างไว้ 3 วินาทีจนกระทั่งมันตัดแล้วก็ตกลงมา ซึ่งเป็นอย่างนี้ทั้งหมด 6 ไฟล์ติดกัน ระหว่างนั้นเนี่ยผมก็ลองเปิดดูข้างในว่ามันมีอะไรเสียหายไหม แล้วก็พบว่าสายไฟที่มันเป็นลวดเล็กๆมากเลยเนี่ย ขนาดประมาณเท่ากับเส้นผมเนี่ยนะ มันไปติดกัน ผมก็เลยคิดว่าไอ้การที่มันแตะกันมันอาจจะ spark เนี่ย ผมเลยใช้ลวดเนี่ยเขี่ยให้มันออกจากกัน แล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยบินไปได้อีก1 flight โดยไม่มีปัญหาอะไร แต่ flight ถัดมาอีกเนี่ยเกิดอาการนี้เหมือนเดิมนะพุ่งขึ้นฟ้าเหมือนที่เห็นในคลิปเนี่ย แล้วก็จำเป็นต้องตัดให้มันตกลงมา เป็นอย่างนี้ซ้ำๆนะรวมทั้งสิ้น 6 flight แล้วก็สุดท้ายเนี่ย flight ที่ 6 เนี่ย มันไม่สามารถเชื่อมโยงกับรีโมทได้อีก ไฟกระพริบที่หางแต่ไม่มีการเชื่อมโยง ผมเลยสอบถามทางช่าง ช่างบอกว่าอาการนี้เนี่ยเขายังไม่รู้สาเหตุกำลังหาสาเหตุอยู่ แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยส่งมาให้ซ่อม ด้วยอาการเดียวกันนะเขาขอเวลาเพื่อเช็คว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ แต่ที่แน่ๆไม่น่าจะใช่ fret ไหม้เพราะถ้า fret ไหม้เนี่ยมันจะขึ้นทันที มันจะไม่มีการผ่อนอย่างนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น defect นะของลำนี้เจอจนได้นะ ส่วนอาการอื่นๆเนี่ยไม่มีปัญหาอะไร มอเตอร์เนี่ยถือว่าค่อนข้างทนทานนะ ถ้าเป็นรุ่น4ใบพัดเนี่ยอาจจะพังแล้วก็ได้ แล้วก็อาการบินก็ถือว่าดี แต่ มีอาการบินอย่างหนึ่งที่ผิดปกติก็คือเวลาเราโยก aileron ด้านขวานะคือเอียงด้านขวาเนี่ยมันจะโยกได้น้อยกว่าด้านซ้ายอย่างเห็นได้ชัดเลยประมาณ 30% และเวลาเราเอียงไปด้านหน้า โยกไปด้านหน้าเนี่ยก็จะได้น้อยกว่าด้านหลัง ประมาณ 30% เช่นกัน ใช้วิธี trim ก็ไม่ได้ผลนะแล้ว trim ก็จะทำให้มันเอียงด้วยซ้ำเลย ซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นการตั้ง servo ที่มันไม่ดีมาตั้งแต่โรงงานหรือเปล่า หรือเป็นข้อจำกัดของฮอชนิดนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ทั้งหมดนี้เนี่ยยังสรุปไม่ได้จนกว่าจะส่งไปให้ช่างซ่อม แต่ในเรื่องของ เวลาบินเนี่ยอันนี้น่าประทับใจ บินได้นานจริงๆ ก็คือประมาณ 15-16 นาทีนะตรงนี้ถือว่าผ่านละ และเรื่องความเร็วเนี่ยถือว่าบินได้เร็วพอๆกับ C127 มันจะบินคล่องตัวน้อยกว่าแค่นิดเดียวแค่นั้น ประมาณ 10% นะแต่ถ้าเทียบกับ 186 แบบ 4 ใบพัดเนี่ย ถือว่าบินเร็วกว่ามากพอสมควร แล้วก็สู้ลมด้วย นี่คือข้อดีของรุ่นนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะกับคนที่ มีฝีมือปานกลางนะ คือไม่ต้องการบินแบบเอื่อยๆ indoor สามารถบิน outdoor ได้ แต่ถ้ายังเจอ defect แบบนี้และยังแก้ไม่หาย อย่าซื้อ สำหรับ C186 รุ่น 4 ใบพัด อาการบินจะนิ่งกว่า แล้วก็เชื่องช้ากว่า ทุกทิศทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการหมุนการเอียงการโยกหน้าโยกหลัง แล้วก็สู้ลมได้น้อยกว่า ที่สำคัญเนี่ยเจอ defect ก็คือมอเตอร์ไม่ค่อยทนเท่าไหร่ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นทุกลำหรือเปล่า แต่สเกลเนี่ยสวยกว่าสมจริงกว่า เพราะฉะนั้น ถ้าต้องการความสมจริงแล้วก็บินเอื่อยๆ บิน indoor ก็ฟันธงรุ่นนี้ สำหรับ c127 Sentry spy drone เนี่ยเป็นฮอ 4 Channel ที่บินเร็วที่สุด คล่องตัวที่สุดเท่าที่เคยจับมาตลอด 10 กว่าปีนี่นะ อาการมันเกือบเทียบเท่าฮอ 6 Channel เลย แล้วก็สู้ลมได้ และมีความ คุ้มค่ามากเพราะว่าสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ ถึงแม้ว่าคุณภาพไฟล์มันจะต่ำก็ตาม แต่มันมี defect ซึ่งไม่รู้ว่าลำอื่นจะเป็นด้วยไหม defect ก็ได้บอกไปแล้วในต้นคลิปว่ามันตัดกลางอากาศเนื่องจาก arm เนี่ยมันไปขัดกับตัว body มัน ซึ่งหลังจากผมเซาะล่องไปแล้วเนี่ย อาการตัดกลางอากาศก็หายไป แต่ ดูนี่นะ ชุด head เนี่ยมันโยก มันมีการให้ตัว ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากการตกมากเกินไปหรือเปล่า มันตกประมาณ 60 ครั้งแล้ว แล้วก็ผมก็ใช้วิธีเอากาวตาช้างหยอด ปรากฏว่าผมทำพลาดนะหยอดโดนลูกปืนโดนชุด head ย้อยไปโดนทุกจุดทำให้ลำนี้กลายเป็นซากไปโดยปริยาย ต้องซื้อใหม่ แล้วก็เอาอันเนี้ยเป็นตัวอะไหล่ซะ ส่วนในเรื่องของคุณภาพวิดีโอเนี่ยก็อย่างที่เห็น ถือว่าพอรับได้นะเป็น Full High Def แต่ว่า frame rate น้อยมากคือ 15 fps ซึ่งมันแทบจะใช้งานอะไรไม่ได้เลย อย่าหวังว่าจะไปบิน FPV นะทำไม่ได้ ส่วนภาพถ่ายก็ถือว่าคมชัดเป็นบางมุม ถ้าเอามาตกแต่งนิดหน่อยนี่ก็จะเทียบเท่าโดรนราคาถูกได้เลย อันนี้ก็แล้วแต่ จังหวะในการกดชัตเตอร์ละ ก็โดยรวมแล้ว C127 เนี่ยก็เป็นโดรนสเกลที่คุ้มค่าที่สุดในบรรดา 3 ลำนี้ในเรื่องความมัน สรุป RC Era ทั้ง 3 รุ่นคือ C127 และ C186 แบบ 2 กับ 4 ใบพัด มี defect ทั้งหมด ที่ผมเล่นมาทุกลำ แต่ของคนอื่นจะเจอหรือเปล่าผมไม่รู้ ซึ่งในเรื่องของความคุ้มค่าเนี่ยถ้าเราตัดเรื่องปัญหา defect ออกไปเนี่ย ผมฟันธงว่ายังไงก็คุ้ม และก็ควรค่าแก่การสะสมด้วย ถ้ามันเผอิญเสียจริงๆและซ่อมไม่ได้ขึ้นมาตั้งโชว์ก็ยังดูสวยงามอยู่ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยผมก็อยากให้ทางผู้นำเข้าเนี่ย บอกบริษัท นะให้ QC ให้ดีๆหน่อย แล้วก็ให้หาสาเหตุให้ได้และแก้ปัญหาให้ได้ว่าอาการที่เป็น defect ทั้งหลายเนี่ยมันเกิดจากอะไร ไม่ใช่ว่าต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ดหรือเปลี่ยนทั้งลำอันนั้นมันก็จะไม่ make sense ละ ถ้าสามารถแก้ปัญหาตรงส่วนนี้ได้เนี่ยผมคิดว่าอนาคตไกลสำหรับยี่ห้อนี้ เพราะว่าเล่นง่ายบินได้ยาวนาน นะนิ่ง แล้วก็ค่อนข้างจะคุ้มค่า แต่ถ้าสมมติแก้ปัญหาตรงส่วนนี้ไม่ได้เนี่ย ผมก็ไม่แนะนำให้ใครซื้อนะไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามใน3รุ่นนี้ เพราะคุณอาจจะเสียเงินฟรีคุณอาจจะเล่นไปแค่ไฟเดียวแล้วบรรลัยเลยหรือถ้าโชคดีหน่อยก็40ไฟ หรืออาจจะเกือบ100ไฟเหมือนที่ผมเล่น c127 ซึ่งตอนนี้มันเกินที่จะเยียวยานะมันพังจนต้องซื้อใหม่ ก็ประมาณนี้ถือว่าเป็นการปิดฉากมหากาพย์อันแสนยาวนานของการ รีวิวฮอ 4 Channel ที่เป็นของเล่นชั้นดีเป็น hobby ชั้นเลว จากนี้ไปเนี่ยผมหวังว่าผมจะไม่ต้องมารีวิวหรือทดสอบอะไรฮอพวกนี้อีกแล้ว นะจะได้ก้าวสู่ฮอ 3D 6 Channel อย่างเต็มตัวสักที เจอกันเมื่อชาติไม่ต้องการ จบ